Boom Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
E หกเก้าห้า นะครับ กอไก่มาในรุ่น SuperStronger สามมิลครับ เขียวลายพรางลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ไกลจริงกลับชัวร์ครับมาแล้ว รอบนะครับ เพิ่มแรงส่งนิดนึง รอบอีกรอบ อ่าอีกทีนะครับ ที่มันไม่เรียบนะครับ เป็นพื้นนาที่ปุ๊วิ่งไม่ไหว แล้ว เน้นแรงสะบัดข้อมือนะครับ จะได้เกิดแรงยกนะครับ โอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ ชมคลิปสอนขว้างกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับ กำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไร ให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ เอาข้อมือหักนะแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง